สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ วันนี้ ยายมาหาแล้ว ยายหายหน้าไปประมาณ เป็นสิบวันเลย <laughs> ไม่ค่อยได้อยู่ ตอนนี้ยายก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะ อยู่ที่คอนโดลูก มากับลูก ลูกกับหลานรับมา เนี่ยยายให้ดูคอนโด คอนโดสามสิบกว่าชั้น <laughs> ลุมพินี คอนโดลุมพินี อันนี้ยายลงมาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวก็ ถ้ายายอยู่นี่ยายจะทำคลิปมันก็ลำบากเนาะ มันห้องมันก็แคบๆ ไม่สะดวก เดี๋ยวยายกลับไปที่จันทบุรีก่อน เดี๋ยวยายค่อยทำคลิป คิดถึง คิดถึงทุกคนนะคะ ที่ดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่คิดถึง <laughs> อยากทำ อยากทำคลิป วันนี้ยายก็มาหานิดหน่อยแวะมาหาแป๊บเดียว เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว ยายไม่มีไม้กันสั่นนะ ยายถือเอากับมือนี่แหละ นี่ยายมาเดินเล่นอยู่ด้านหลังเนี่ย มันก็มีพื้นที่กว้างดีเหมือนกัน นี่ ยาวสุดไปนู่นเลย ที่ลานจอดรถ เมื่อกี้พอดีมีคนเดินมายายก็เลย หลบนู้นนี่ก็เดินออกประตูหลังนะ เดินออกไปนู่นนะ อันนี้คือด้านหลังนะ ด้านหน้าก็ ต้องไป ต้องไปทางไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวยายเดิน พาเดินไปดูทาง ทางไปทางด้านหน้า นี่นะคะ ทางไปด้านหน้า แต่ว่ายายไม่ได้ไปอะ เดินอยู่แถวเนี้ย ด้านหลังนี่แหละไม่ค่อยมีคนดิ นานๆจะมีคนเดินผ่านสักหน่อย ยายลงมาเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าอยู่แต่ข้างบนมันก็ คนแก่เนาะ ไม่ได้เดินออกกำลังกายเลยมันก็ยังไงอยู่ก็เลยลงมาเดิน อยู่นี่ก็ไม่ได้ทำกับข้าวกิน เพราะว่าห้องมันแคบๆ แล้วก็เขาก็สั่งของซื้อของอะไรมาเต็มหมดเลยอุ้ย ปกติยายมายายก็จะทำกับข้าวไว้ให้เขากินนี่แหละ แต่ว่า พอช่วงที่ยายไม่ได้มาตั้งแต่โควิด ตั้งแต่โควิด ตั้งแต่ต้นปีอ่ะ จนไปถึงตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะได้มากี่เดือนอะ เกือบปีอะ โอ้โห สรุปว่า <laughs> ไม่มีพื้นที่สำหรับยายเลย <laughs> ในครัว ของเขาเต็มไปหมดเลย เขาวางของแบบสั่งของอำนวยความสะดวกเขาอะเนาะ เขาอยู่กันแบบ อยู่กันแบบคนเมืองอะ อะไรเขาก็ซื้อกินก็เลย ยายก็เลยไม่ต้องทำ แต่เขาก็โหยหานะ เวลาไปบ้านทีก็ ยายก็ต้องทำให้เขา ถือแมสลงมาด้วย โอ้ย เมื่อยมือจัง โอ้ ถือมือนี้มั่งก็ได้ คิดว่าจะบังกล้อง บังไหม คงไม่บังมั้ง ยายไม่รู้ว่าบังกล้องไหม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำก็ทำไม่เป็น <coughs> นี่ก็กำแพงด้านข้างนี้ก็เป็น เอ่อ อะไรอะ เดอะเซนต์ ห้างเดอะเซนต์ ถัดไปทางนู้นก็เป็นห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ลูกยายอยู่แถวปิ่นเกล้าเนาะ ห้างเดอะเซนต์ อืม ไม่ค่อยคุ้น ไม่ชินกับในเมือง <laughs> ชินกับด้านนอก บ้านสวน อากาศดีที่บ้านสวนน่ะ ที่นี่อากาศไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเค สำหรับคนมีอายุนะ แต่ก็พออยู่ได้ <coughs> แต่ต้องคนขยันลงมาเดินออกกำลังกาย แต่ยายไม่ค่อยขยันนะสิ พอขึ้นห้องแล้วยายก็จะเปลี่ยนเป็นชุดที่สบายๆ คือชุดนอน แล้วก็เวลาจะลงมาก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นแหละ คือปัญหาที่ยายขี้เกียจเปลี่ยน เดี๋ยวเอาถุงแกงวางไว้ก่อน ยายลงมาซื้อกับข้าวด้วย <laughs> ซื้อแกงถุงไปกิน ก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ฝากไว้เพียงแค่นี้กลัวลืม <laughs> กลัวทุกคนจะลืมยาย แต่ยายยังไม่ลืม เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ยังไงยายก็ขอฝากช่องน้อยๆของยายด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม